สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม Think Together วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมพัฒนาคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อเรื่องว่าการพัฒนาเครื่องมือเพื่อช่วยลดจำนวนแรงงานในการทดสอบดินแบบหยั่ง Knudsen Strap Penetration Test เป็นงานของแผนกบำรุงรักษาโยธาระบบส่ง กองบำรุงรักษาโยธาโรงไฟฟ้าและระบบส่ง ฝ่ายบำรุงรักษาโยธาครับผม โครงสายบังคับบัญชา จะแสดงทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ทุกคนน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแล้วครับ ส่วนพันธกิจของสายรองผู้ว่าธุรกิจเกี่ยวเนื่อง คือ การให้บริการงานธุรกิจอุตสาหกรรมไฟฟ้า และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้า และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยนวัตกรรม พันธกิจของอบย คือ หนึ่ง สร้างความเชื่อมั่นและความเข้าใจของประชาชนกับกฟผ.ด้านโยธาของเขื่อน โรงไฟฟ้า ระบบส่ง และอาคารประกอบ สอง ให้คำปรึกษาด้านโยธา งานตรวจสอบวิเคราะห์ และประเมินสภาพ งานออกแบบ งานควบคุมงาน งานติดตั้งระบบเฝ้าระวัง รวมทั้งงานซ่อมแซมที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ โดยคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม ถัดมาเป็นสมาชิกของกลุ่ม Think Together นะครับ สัญลักษณ์ของกลุ่มคือ สามัคคีคือพลัง คำขวัญของกลุ่มคือ พัฒนาคนมุ่งงานเลิศ เทิดคุณธรรม สมาชิกลำดับที่หนึ่งคือนายทัชชัยจันทรัชกูลนะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่ม สมาชิกลำดับที่สองคือนายกนกนมคุด คือผู้นำเสนอนะครับ เป็นเลขากลุ่ม และสมาชิกกลุ่มที่เหลืออีกสองท่านคือ นายมนตรีต่อวงดี และนายสุเทพศรีมากนะครับ ส่วนสมาชิกกิตติมศักดิ์ที่เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มคือนายประสิทธิ์เหมือนจิต ภารกิจหลักของหน่วยงาน หน่วยงานมีภารกิจด้านงานบำรุงรักษาโยธาโรงไฟฟ้าและระบบส่งที่เกี่ยวเนื่องทั้งของกฟผ.และเอกชน โดยวิธีการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ใช้ในปัจจุบันแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การตรวจสอบโดยวิธีพินิจ Visual Inspection จะแสดงที่รูปบนทางด้านขวามือนะครับ คือการใช้สายตาประเมินสภาพความเสียหายของโครงสร้าง สอง การตรวจสอบโดยใช้เครื่องมือ Instrument Inspection แบ่งออกเป็น หนึ่ง การใช้เครื่องมือทดสอบแบบไม่ทำลาย เอ็น ดี ที สอง การใช้เครื่องมือสำรวจ และ สาม การใช้เครื่องมือหยั่งทดสอบชั้นดิน Knudsen Strap Penetration Test จะแสดงที่รูปร่างทางด้านขวามือนะครับ โดยการใช้เครื่องมือหยั่งทดสอบชั้นดินแบบ Knudsen Strap เนี่ยจะถูกนำมาพัฒนาเป็นงาน KAIZEN ในครั้งนี้นะครับผม สไลด์ถัดมาเป็นการนำเครื่องมือ Knudsen Strap Penetration Test เนี่ยไปทดสอบกำลังรับน้ำหนักของชั้นดินนะครับ บริเวณเสาส่งที่เกิดการพังทลายของลาดดินนะครับ เพื่อนำมาออกแบบหาแนวทางวิธีการป้องกันแก้ไขซ่อมแซมต่อไปนะครับ ถัดมาเป็นการแสดงส่วนประกอบหลักของเครื่องมือ Kunzen Strap นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ดังนี้นะครับ คือ หนึ่ง ตุ้มตอก pile hammer นะครับ ซึ่งตุ้มตอกเนี้ยมีน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัมนะครับ สอง คือก้านเจาะนะครับ ก้านเจาะหรือเรียกว่า rod เนี่ยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลลิเมตร ยาวท่อนละ หนึ่ง เมตรนะครับ สาม คือหัวหยั่งรูปกรวย cone head มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยจากรูปทางด้านขวามือบนเนี่ยก็จะเป็นการประกอบเครื่องมือ Kunzen Strap นะครับ ทั้ง สาม ส่วนเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตุ้มน้ำหนักนะครับ มีก้านเจาะก้านยาวท่อนละ หนึ่ง เมตรนะครับ รวมถึงที่ปลายก้านเจาะเนี่ยก็จะเป็นหัวหยั่งรูปกรวยนะครับ โดยวิธีการเจาะก็คือจะเริ่มยกตุ้มน้ำหนักเนี่ยขึ้นไปสูง ห้าสิบ เซนแล้วปล่อยลงมานะครับ และนับจำนวนครั้งในการทดสอบไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยครับ นี่แสดงการทดสอบของการตอกนะครับ จากรูปก็จะไฟล์วิดีโอก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ยกขึ้นไปสูง ห้าสิบ เซนแล้วปล่อยลงมา ยกไปปล่อยลงมาเรื่อยๆนะครับนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลผลการทดสอบจำนวนครั้งในการตอกเนี่ยมาใส่ตารางที่เป็น Excel นะครับ และคำนวณการแบ่งชั้นดินโดยจากคำนวณแปลงผลจากสูตรนะครับ เพื่อนำมาออกแบบฐานรากของโครงสร้างของชั้นดินนะครับ ว่าจะเป็นฐานรากแผ่หรือว่าฐานรากเข็มต่อไปนะครับผม นี่คือกระบวนการหลักการทำงานคร่าวๆของเครื่องมือ Kunzen Strap นะครับ ที่มาของปัญหาคือเราพบว่าปัญหาของการใช้เครื่องมือ Kunzen Strap เนี่ยคือใช้จำนวนคนเยอะในการยกลูกตุ้มน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมเนี่ยต้องใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนเพื่อสลับหมุนเปลี่ยนในการยกนะครับ ดังนั้นเราก็เลยคิดหาแนวทางในการคิดค้นอุปกรณ์เสริมเพื่อช่วยยกลูกตุ้มน้ำหนักนี้นะครับ สไลด์ถัดมาก็แสดงที่มาของปัญหาได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้ปฏิบัติงานในการทดสอบดินเนี่ยจะมีจำนวนหลายคนมากนะครับ ในการทดสอบดิน สลับหมุนเปลี่ยนในการยกลูกตุ้มนะครับ ถ้าใครเหนื่อยก็ออกมานะครับ แล้วก็คนใหม่แทนเข้าไปสลับกันไปอย่างเงี้ยครับทำให้ต้องใช้ผู้ปฏิบัติงานรวมถึงจ้างเหมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือเป็นที่มาของปัญหา เป้าหมายคือลดจำนวนแรงงานที่ใช้ในการทดสอบลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีที่มาก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยแผนกหบลเนี่ยเหลือผู้ปฏิบัติงานที่ออกภาคสนามได้เพียง สาม คนนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้ในแผนกเนี่ยต้องคิดค้นหาอุปกรณ์เสริมในการช่วยยกลูกตุ้มนะครับ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานทดสอบชั้นดินเนี่ยในภาคสนามได้โดยใช้แรงงานเพียง สาม คน ผลพลอยได้ที่ตามมาคือ ลดค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องจ้างแรงงานจ้างเหมาให้มาช่วยทดสอบดินนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย เราต้องจ้างจ้างเหมาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ คนเพิ่มในการทดสอบดินนะครับ ซึ่งช่วยหน่วยงานประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้นะครับ มูลเหตุจูงใจ ในส่วนของสมาชิกนะครับ ก็มีความสุขในการทำงาน ได้งานที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของลูกค้า แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือรวมถึงคุณภาพการทำงานเพิ่มมากขึ้น นะครับ ในส่วนขององค์กรคือได้มาตรฐานการทำงานที่ดีขึ้น แล้วก็ตอบสนองนโยบายหน่วยงาน คือ Lean คือลดจำนวนผู้ปฏิบัติงานลงได้นะครับ แนวคิดที่ใช้ในการปรับปรุงนะครับ คือสิ่งที่เราต้องการ ก็แสดงอยู่ในตารางนะครับ อย่างแรกคือคนบวกอุปกรณ์ช่วยเนี่ย มันสอดคล้องกับแนวคิด Combine สอง คือเสริมอุปกรณ์ช่วยเข้ากับของเดิมคือ Rearrange นะครับผม สาม วิธีการต้องไม่ซับซ้อน Simplify และ สี่ สามารถลดจำนวนคนได้ก็คือเป็น Simplify รวมเป็นวิธีการก็คือ เราจะต้องเนี่ยหาอุปกรณ์หรือว่าติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่ช่วยในการยกลูกตุ้มเหล็กให้ง่ายขึ้น และสามารถใช้แรงงานเพียงคนเดียวในการยกลูกตุ้มนี้ได้นะครับผม สไลด์ถัดมานะครับเป็น แนวคิด ที่ใช้ในการปรับปรุงนะครับ โดยทางกลุ่ม Think Together มีแนวคิดว่าจะเสริมอุปกรณ์ที่สามารถช่วยยกลูกตุ้มเหล็กได้โดยใช้อาศัยหลักการทฤษฎีทางกลศาสตร์ของรอกผ่อนกำลังนะครับ โดยจากรูปที่แสดงเนี่ยเป็นเครื่องมือคูณเส้นของเดิมนะครับ บวกด้วยรอกผ่อนกำลังเข้าไป นะครับ ก็จะได้มาเป็นรูปด้านล่างนะครับ เป็นการแสดงการทดสอบการใช้เครื่องมือคูณเส้นโดยใช้รอกผ่อนกำลัง โดยการใช้ ยกลูกตุ้มนะครับ โดยรอกผ่อนกำลังนี้ จะสามารถช่วยลดจำนวนผู้ปฏิบัติงานลงได้นะครับผม สไลด์นี้แสดงถึงมูลค่าของชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เราใช้ในการจัดทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่หนึ่งนะครับ รวมค่ารอกผ่อนกำลัง รวมท่อเหล็กนะครับ ตะขอสเก็นน็อตเหล็ก และค่าแรงช่างนะครับ รวมทั้งสิ้นเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สไลด์ถัดมาคือเป็นการจัดทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็หนึ่งก็คือเป็นภาพแสดงของลูกตุ้มน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมนะครับ สอง เป็นก้านรับลูกตุ้มนะครับผม สาม เป็นก้านเจาะหรือว่าหลอดนะครับ ยาวท่อนละหนึ่งเมตร ตอกลงไปในชั้นดินนะครับ สไลด์ถัดมาแสดงรอกผ่อนกำลังนะครับ โดยรอกผ่อนกำลังนี้จะ สามารถผ่อนกำลังลูกตุ้มจาก สิบ กิโลกรัมเนี่ยให้เหลือ สองจุดห้า กิโลกรัมได้นะครับ ลูกตุ้มจะมีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ เมื่อยกผ่านรอก แล้วก็มี ท่อนเหล็กขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วยาวท่อนละ หนึ่งจุดห้า เมตร ทำเป็นขา สาม ขานะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาประกอบนะครับ ท่อนเหล็กเข้าด้วยกันนะครับผม เอ่อเมื่อเราประกอบท่อ เหล็กให้ครบทั้งหมดสามท่อแล้วนะครับโดยแต่ละท่อเนี่ยมีความยาวประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปประกอบปลายท่อเหล็กสามท่อเข้าด้วยกันบริเวณที่เราจะทำการทดสอบดินนะครับโดยใช้น็อตเหล็กยึดทั้งสาม ขานี้ไว้ด้วยกัน หกนะครับติดตั้งรอกผ่อนกำลังพร้อมทั้งยกท่อเหล็กที่เป็นสามขาเนี่ยไปยังบริเวณจุดทดสอบที่เราจะทำการทดสอบดินนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ติดตั้งลูกตุ้มทดสอบดินเข้ากับท่อเหล็กสามขา โดยใช้ตะขอเกี่ยวกับลวดสลิงนะครับเข้ากับรอกผ่อนกำลังเพื่อทำการยกลูกตุ้มขึ้น เตรียมพร้อมที่จะทำการทดสอบต่อไปครับ ครับอันนี้เป็นการ ทดสอบเครื่องมือ Kunzen Strap นะครับจากการทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่า ความสูงของท่อเหล็กสามขาเนี่ยมีความสูงที่ค่อนข้าง สูงน้อยเกินไปทำให้เวลายกเนี่ยรอกเนี่ยจะไปชนกับปลายด้านบนสุดของสามขานะครับผม สามารถสรุปผลการ จัดทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่หนึ่งได้นะครับคือ เครื่องมือนี้สามารถลดจำนวนผู้ปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีข้อดีก็คือหนึ่งอุปกรณ์ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนสองคือรอกผ่อนกำลังนี้สามารถ ลดน้ำหนักของลูกตุ้มจากสิบกิโลกรัมให้เหลือ สองจุดห้า กิโลกรัมได้นะครับลดความเมื่อยล้าจากการทำงาน สาม สามารถทำงานเพียงสามคนได้นะครับใครยกเมื่อยแล้วก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันได้ สี่ก็คือลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องจ้างคนงานจ้างเหมานะครับ แต่ก็มีข้อด้อยคือหนึ่ง ท่อเหล็กสามขาเนี่ยมีความระยะความสูงน้อยเกินไปสองคือระยะดึงเชือกเนี่ยค่อนข้างต้องถอยออกไปดึงในระยะไกลนะครับแต่ว่าสองข้อด้อยนี้เราสามารถพัฒนาต่อเป็นกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่สองได้นะครับ ถัดมาเป็นแผนดำเนินกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่สองนะครับของทางกลุ่ม Think Together คือเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนนะครับ สไลด์นี้แสดงอุปกรณ์ ของการจัดทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่สองนะครับรอกผ่อนกำลังเนี่ยเราเป็นรอกเดิมนะครับแต่ว่าเราเพิ่มไอตัวรอกที่ใช้ ร่นระยะในการดึงเชือกให้สั้นลงนะครับ แล้วก็เราเพิ่มความยาวของท่อเหล็กสามขาเนี่ยให้มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ สองก็คือเราจะทำการประกอบนะครับสวมน็อตยึดเพื่อต่อท่อเหล็ก ทั้งสองท่อนเนี่ยเข้าด้วยกันความยาวจากเดิมเนี่ยสามเมตรนะครับเราเพิ่มเป็น สามจุดห้า เมตรในครั้งที่สองนี้นะครับ ถัดมาเป็นการติดตั้งรอกผ่อนกำลังนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับคือยกท่อเหล็กสามขาไปยังพื้นที่บริเวณทดสอบนะครับแต่ว่าท่อเหล็กสามขาเราจะยาวขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการติดตั้งตุ้มทดสอบดินเข้ากับท่อเหล็กสามขาโดยใช้ตะขอเกี่ยวกับลวดสลิงเข้ากับรอกผ่อนกำลังเพื่อยก ลูกตุ้มขึ้นนะครับ ครับ
เนี่ยผมอ่านแล้วเนี่ย
สไลด์นี้ก็แสดงการจัดทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่สองนะครับ เป็นการพัฒนาเครื่องมือโดยการเพิ่มความสูงของท่อเหล็กสามขา และติดตั้งรอก เพื่อล่นระยะการดึงเชือกให้สั้นลงนะครับ ให้มายืนใกล้ๆแล้วก็สามารถดึงได้เลย แต่พอมาติดตั้งจริงเนี่ย เราพบว่า ไอ้เชือกเวลาดึงขึ้นเนี่ยแล้วเราปล่อยเนี่ย เชือกมันหลุดจากร่องของรอกล่นระยะนะครับทำให้ ไม่สามารถที่จะ ดึงได้อย่างต่อเนื่อง ต้อง เอามาไว้ข้างนอก แล้วก็ดึงทำการดึงแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็อาจจะต้องพัฒนาต่อไปนะครับ อาจจะทำเป็นประกับเพื่อไม่ให้เวลาดึงเนี่ยเชือกหลุดออกมาจากร่องของรอกล่นระยะ นะครับ ผม พัฒนาต่อไปนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมครับ สรุปผลการจัดทำกิจกรรม KAIZEN ครั้งที่สอง สามารถลดจำนวนผู้ปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีคือ หนึ่ง อุปกรณ์ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน สอง รอกผ่อนกำลังช่วยผ่อนน้ำหนักของลูกตุ้มจาก สิบ กิโลกรัม ให้เหลือเพียง สองจุดห้า กิโลกรัม สามารถลดความเมื่อยล้าจากการทำงานได้ สาม สามารถทำงานเพียง สาม คนได้ สี่ ลดค่าใช้จ่าย โดยไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงานจ้างเหมาในการทดสอบชั้นดิน ข้อด้อยคือเชือกหลุดออกจากร่องของรอกล่นระยะในจังหวะที่ปล่อยเชือก แต่สามารถปรับปรุงพัฒนาต่อไปได้ โดยอาจจะทำเป็นประกับรัดบริเวณ ร่องของรอกล่นระยะในการดึงเชือก ทำให้เชือกนั้นไม่หลุดออกมาจากร่องในจังหวะที่ปล่อยเชือกนั่นเอง ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ กลุ่ม Think Together ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับผม สวัสดีครับ